สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เห็นหน้าป้าอ้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ อืม <laughs> ป้าอ้อยบ่ได้ออกกล้องโดน เอฟ ซี ก็สิเห็นว่าป้าอ้อยอ้วนขึ้นหลายเนาะค่ะ อ้วนขึ้นจริงค่ะ จาก สี่สิบหก ตอนนี้ ห้าสิบสาม แล้วจ้ะ อ้วนขึ้นโหยหลายโลมาก จักสิลดจังใดเนาะจ้ะ เอฟ ซี คนใดมีคำแนะนำก็บอกป้าอ้อยมาหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ป้าอ้อยพยายามลดแล้ว ข้าวแลงก็กิน จากกินปกติก็กินเหลือลงมาเหลือนิดเดียวเนาะจ้ะเนาะ ประมาณช้อน ช้อน ถ้า ถ้าเปรียบเป็นซื้อข้าวห้าบาทก็ครึ่งหนึ่งของห้าบาทเนาะจ้ะเนาะ พยายามกินน้อยลงเนาะจ้ะ เพราะว่า <laughs> เสื้อผ้าเริ่มจะใส่บ่ได้แล้วเนาะจ้ะ ผู้ใดมีอหย่างดีๆแนะนำมาหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าป้าอ้อยผอมแล้วป้าอ้อยก็บอกตัวเนาะจ้ะเนาะ แต่ ยากเนาะค่ะ ความผอม คันบ่ใส่ตัวซอยเนาะจ้ะ ตัวซอยก็จักสิกินตัวใดเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็บ่ฮู้ว่าสิกินตัวใดมันจั่งสิอันนั้น นี่จ้ะ เฮามาเฮ็ดผักดองกันเนาะจ้ะเนาะ ผักดองของป้าอ้อยกะ เนี่ย ป้าอ้อยตากเรียบร้อยแล้วล้างแล้วเด้อจ้ะ อันนี้นะ แล้วก็เฮาก็จะมี มีเกลือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ชูรสเนาะจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเฮานี่เนาะจ้ะ แล้วก็มีน้ำ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำ น้ำแช่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ น้ำแช่ข้าวมา น้ำข้าวหมาบ้านเฮาเนาะจ้ะ เอามาใส่เนาะจ้ะ แต่ก่อนอื่นอ่ะ ป้าอ้อยจะคั้นให้มันยุบมันเป็นก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็จะเอาไปล้างเนาะจ้ะเนาะ ล้างสามสี่น้ำ จนกว่ามันน้ำมันสิขาวเนาะจ้ะ จนกว่าจะบ่มีน้ำสีเขียวเนาะจ้ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เหม็นหืนเนาะจ้ะ เฮากินเองเฮาก็ต้องทำแบบดีๆสะอาด ความอร่อยอยู่ที่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ ป้าอ้อยก็จะใส่เกลือก่อนเนาะจ้ะ เฮาใส่เท่าละน้อยก่อนเด้อจ้ะเกลือ คั้นไปทีละน้อย เฮาคั้นไปทีละน้อยนะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยเฮ็ดหลายรอบแล้วจ้ะ แต่บ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ ตอนกลับมาจากบ้านป้าอ้อยก็คั้นอันนี้ผักกาดเขียวปีนี่แหละ รอบนึง แล้วก็คั้นผักหอมดองผักแป้นเนาะจ้ะ มันหมดไปแล้วจ้ะ หมดเมื่อวานนี่เนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยซื้อมาคั้นใหม่ หน้านี้เป็นหน้ากินผักดองเนาะจ้ะ กิมจิบ้านเรา ผักดองกินกับป่นกับแจ่วแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาว่าเกลือมันน้อยเฮาก็ใส่อีกเด้อจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆ ป้าอ้อยมักคั้นเนาะจ้ะ มักเฮ็ด ป้าอ้อยคั้นไอ้จ่อมกุ้งมาจากบ้าน พ่อหวันเราไปใส่ให้นะ ป้าอ้อยก็คั้นมา โลหนึ่งนี่แหละ กินใกล้จะเบิดแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บ ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะเขือคืนเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ แซ่บว่าซั่น เราก็ค่อยๆคั้นไปเนาะจ้ะ คั้นจนมันอ่อนมันยุบเนาะจ้ะเนาะ เกลือเราก็ใส่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่พอ ถ้าป้าอ้อยก็เกลือเนี่ยป้าอ้อยจะคั้นประมาณถุงครึ่งเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะใส่เรื่อยๆเนาะจ้ะ ถ้ามันบ่ยุบบ่อ่อนป้าอ้อยก็สิคั้นสิใส่ค่อยๆเติม ป้าอ้อยบ่ บ่ได้ใส่เทื่อเดียวเนาะจ้ะ ป้าอ้อยค่อยๆใส่ค่อยๆเฮ็ดไป จนมันนิ่มมือแล้วจ้ะ เราจั่งไปล้าง แล้วก็มาคั้นอีกรอบนึง ป้าอ้อยนุ่งสั้นอย่าว่าป้าอ้อยเด้อมื้อนี้ อยู่ห้องจ้ะ เชฟอ้วนไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เชฟอ้วนทำงานเสาร์อาทิตย์เลยเนาะจ้ะ อืม เกลือเฮาก็พอแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยเอาใส่ตอนนั่นน่ะ ตอนเฮาคั้นอีก อันนี้ผักมันน้อยเนาะจ้ะ ผักน้อยเกิน กะสิใส่ได้บ่หลาย กะสิบ่ใส่เกลือหลายปานใด อาจจะบ่ถึงถุงครึ่งเนาะจ้ะเนาะ มันเริ่มอ่อนละ ถ้าเราเอาไปตากแดดเนาะจ้ะ มันจะ มันจะนิ่มไว มันจะคั้นง่ายกว่าเราคั้นสดสด ถ้าเราคั้นแบบสดสดอ่ะ มันจะแตก มันจะบ่งามแหม มันเป็นจั่งใดดอก แต่ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ มันยุบไว คั้นง่าย มันนิ่มมือเนาะจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ป้าอ้อยก็เห็นเขาเจ้าคั้นเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ ป้าอ้อยก็ไปหาผักกาดมา มานั่งคั้น เบิ่ง เบิ่งผู้เฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดเทื่อเดียวเนาะจ้ะ ก็จำเอา แล้วก็มาคั้นกินเอง มันแซ่บก็ว่าแต่เออ แซ่บแล้วก็เฮ็ดกินเรื่อยๆอะค่ะ เฮ็ดมาตลอดบัดนี้ อันนี้เราคั้นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกเนาะจ้ะ แต่ถั่วงอกป้าอ้อยสิใส่มื้ออื่นเนาะจ้ะ ใส่มื้ออื่นเช้าจั่งสิใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่เลยถั่วงอกมัน มันจะอมน้ำ มันสิเปรี้ยวเกิน ถั่วงอกสิบ่แซ่บ กิมจิ <laughs> กิมจิอีสาน นิ่มๆเลยจ้ะ น้ำมันเริ่มออกเดี๋ยวป้าอ้อยก็จังน้อยป้าอ้อยก็จะเอาไปล้างนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอคั้นก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนป้าอ้อยไปล้างกลับมาเนาะจ้ะ อย่าลืมนะจ้ะล้างสี่ห้าน้ำบุละล้างจนกว่ามันขาวแล้วน้ำอ่ะบ่ให้มันมีสีเขียวมันจังบ่หืนเนาะจ้ะเนาะ เพราะผักกาดเขียวปีมันจะหืนในจังหน่อย ถ้าไอ้คั้นผักกาดน้อยบ้านเฮาแห้งสิแซ่บเนาะจ้ะต้นอ่อนๆน่ะตัดขึ้นมาเอามาคั้น แซ่บแฮงกินกับ แจ่วกินกับป่นปลา นี่จ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะใส่กะละมังใส่กระปุกเนาะจ้ะ หัวเดียวได้นี่ป้าอ้อยซื้อมาเมื่อวานนี่ หัวละยี่สิบบาทแต่มันเหลือหัวเดียวเขาเจ้าเลยลดให้สิบห้าบาท ป้าอ้อยก็เลยเอาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ประมาณสี่สิบบาทเขาเจ้าขายถุงละยี่สิบเนาะจ้ะ เราเฮ็ดเป็นอยู่เราก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเครื่องมันก็บ่ได้มีอีหยังหลายเนาะจ้ะมีแค่เกลือกับน้ำซาวข้าวกับชูรสแค่นั้นเอง เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ ส้มผักนี่ถ้าเราคั้นได้มันก็สิเป็นกับมือเลยเด้จ้ะ เป็นกับมือเรานี่แหละตอนแรกก็กินได้แต่อากาศมันเย็นแบบนี้ก็คือนั่นแหละจ้ะวันจันทร์ตอนเช้าน่าจะกินได้ นี่น้ำเขียวมันเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ งามๆ อืม เป็นแล้วนะจ๊ะป้าอ้อยขอตัวไปล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะน้ำเขียวมันออกไปล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ มาแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราก็ ป้าอ้อยล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะทีนี้เราก็มาใส่เกลืออีกเนาะจ้ะ คั้นรอบสอง รอบนี้เราไม่ได้ล้างนะจ้ะรอบนี้เราเอาเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือลงไป แล้วแต่มักแล้วจ้ะ เราก็จะบ่เฮ็ดเข้มหลายเพราะถ้ามันเข้มหลายมัน มันสินานเป็นเนาะจ้ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวป้าอ้อยคลุกๆดูก่อน แล้วก็ใส่ผงนัว ผงนัวก็ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะตามมัก แล้วก็ใส่ข้าวเนาะจ้ะ ข้าวป้าอ้อยก็บ่ใส่หลายดอก ใส่ส่ำนี้เนาะจ้ะ ใส่เพื่อเพื่อให้มันเปรี้ยวไวเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยลองคั้นเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ คั้นก่อนว่ามันเข้ากันแล้วรสชาติมันสิเค็มบ่หรือสิจั่งใด ถ้าบ่เค็มเราค่อยเติมเกลือเนาะค่ะ ใส่เกลือจักหน่อยเนาะค่ะ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บ แซ่บแซ่บ คั้นยำใดเบิดยำนั้นเนาะจ้ะ แป๊บเดียว นี่จ้ะ เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ ส้มผักป้าอ้อยเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆจ้ะ บ่มีอีหยังยุ่งยาก กินได้กินง่าย ป้าอ้อยก็จะตัดพอดีชิ้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้ แล้วป้าอ้อยก็จะใส่กระปุกอันนี้เนาะจ้ะ แล้วก็มาใส่กระปุกกันเลย พอดีกิน เฮ็ดเทื่อละหัว ถ้าขายก็ ถ้าป้าอ้อยเฮ็ดขายถุงละยี่สิบบาท ก็สิได้ประมาณสามถุง หกสิบบาท ซื้อมายี่สิบบาท ถ้าราคาปกติที่เพิ่นบ่ลดให้นะก็หัวละยี่สิบบาทเนาะจ้ะ อ่ะ เฮา เฮาคิดง่ายๆก็คือเฮาลงทุน สมมติว่าเฮาลงทุนร้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิได้กำไรประมาณ ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง เพราะป้าอ้อยเฮ็ดใส่น้อยบ่เป็นเนาะจ้ะ แต่ว่าไปซื้อเขา ซื้อเขาอยู่ในตลาด เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะจ้ะ ส่ำนี้แหละ ยี่สิบบาท นี่เสร็จแล้วเราก็กดกดมันลงเนาะจ้ะ กดกดมันลงแล้วเราก็เอาน้ำแช่ข้าว น้ำแช่ข้าวใส่เนาะจ้ะ คือขั้นตอนสุดท้าย เราใส่ ใส่แค่พอท่วมเด้อจ้ะเด้อ น้ำข้าว อย่างซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อยกะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจะไปเอาฝามาปิดเพราะฝามันอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะ ป้าขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนด้วยนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>